ร่อยหอมเลยอ่ะ เฮ้ยไม่เคยกินข้าวมันไก่ที่ไหนมันมีพริกนี้ให้นะ ที่แรกนะ หนังมีความเด้ง เหมือนอยู่รีสอร์ทจริงๆคือ อยู่เอาข้าวมันไก่ไปกินตรงไหนก็ได้ อยากกินริมสระ ใครอยากจะมากินข้าวริมน้ำตกนี่เขาเปิดควันแบบนี้ตลอดตั้งแต่กลางวันนะ ใครมาสามารถให้อาหารปลาได้ด้วยนะจ๊ะโอ้ปลาเยอะมากปลาเยอะมาก ปลาเยอะมากปลาเยอะมาก
Eat Art Channel
สวัสดีครับวันนี้ Eat Art Channel พาเพื่อนๆทุกคนมาที่นี่ ดูแล้วอย่างงงนะจ๊ะว่าเรามาทำอะไรนี่ดูเหมือนอะไรดูเหมือนรีสอร์ทปะดูเหมือนโรงแรมไหมแต่จริงๆแล้ววันนี้เราจะมากินข้าวมันไก่ที่มันไม่ใช่แค่ข้าวมันไก่แน่นอนตอนนี้เราอยู่ที่พัฒนาการ 65 นะจ๊ะกับนี่เลยข้าวมันไก่บานานไปดูกัน เล่าให้ฟังก่อนนะว่าที่เนี่ยร้านข้าวมันไก่ถ้าใครจะมานี่ไม่ใช่แบบอยู่ดีๆเดินเข้ามานะถ้าจะมากินที่นี่เนี่ยต้องจองล่วงหน้านะจ๊ะ เพราะที่นี่เนี่ยมันเป็นศูนย์การเรียนรู้อ่ะแกดูสิดูมีแคทคาเฟ่นี่คือทุกอย่างคือฟรีหมดนะ เดี๋ยวพาไปชมก่อนที่จะไปกินข้าวมันไก่เพราะว่าความตื่นเต้นของการกินข้าวมันไก่ที่นี่เนี่ยมันไม่ใช่แค่ข้าวมันไก่จ้ะ แค่ดูวิวก็คุ้มแล้วจ้ะนี่เดี๋ยวเราไปดูฟาร์มกันนี่คือพื้นที่ทั้งหมดของข้าวมันไก่บานาน แกดู <laughs> นี่ไก่นี้ไหมที่เราจะกิน
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
แต่ไข่
อ๋อจริงๆแล้วอ่ะช่วงที่ไข่ออกเขาให้มาเก็บไข่ได้ด้วยนะที่เนี่ย
ใช่นี่ตรงนี้ไข่อยู่นี่
นี่ไก่ตัวใหญ่มาก อุ้ยนี่มันไก่มันพันอะไรอ่ะ โอ้ไข่อยู่นี่ โอ้เราสามารถเก็บไข่ได้ด้วยนะ
ใช่
นี่เราเก็บไข่ได้ด้วยนะ ใครมีแบบลูกๆหลานๆนะพามาเที่ยวได้เลยมันเหมือนศูนย์การเรียนรู้แบบว่าที่ดีๆเลยอ่ะ <laughs> กินข้าวมันไก่อ่ะเลือกที่ได้เลยนะมีโต๊ะตรงไหนก็คือยกโยกย้ายอยากนั่งวิวไก่นั่งวิวเต่า ได้หมดใครอยากจะนั่งวิวสวนนั่งริมน้ำ ได้ว่ายน้ำมาว่ายได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> นี่ตรงนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งไฮไลท์นะจ๊ะ ใครอยากจะมากินข้าวริมน้ำตกนี่เขาเปิดควันแบบนี้ตลอดตั้งแต่กลางวันนะ มากินได้ริมน้ำตกหรือว่าจะใส่กล่องใส่จานนั่งกินก็แล้วแต่คุณ มีความสุขมากกับการมากินข้าวมันไก่นี่ยังไม่ได้กินเลยนะข้าวมันไก่อ่ะเพราะว่าเพลินกับการนี่ข้าวมันไก่ตั้งอยู่แล้วเห็นไหมแต่เพลินกับการนี้ ใครมาสามารถให้อาหารปลาได้ด้วยนะจ๊ะ อาหารแล้วปลาที่เนี่ยนี่ในนี้ปลาคาร์ฟนะจ๊ะ เราให้อาหารปลา โอ้ปลาเยอะมากปลาเยอะมาก ปลาเยอะมากปลาเยอะมาก อ้าวเป็ดมา ดู โอ้โห นี่ใครมีลูกหลานมาต้องมาที่นี่นะ นี่ครับเราสั่งข้าวมันไก่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เล็กจานเท่าไหร่69 บาทตัวเอง ดู ที่เนี่ยเขาบอกว่าเนื้อไก่มันนุ่มแล้วมันเด้งโอ้โหดูดิ69 บาทเนี่ยเอาจริงยังไม่ได้ค่าอาหารปลาเมื่อกี้อันนี้คืออันนี้ธรรมดาเนาะทุกร้านมีแต่นี่คือพริกเสฉวนจ้ะทำเองนะที่ร้านทำเองนะ เฮ้ยไม่เคยกินข้าวมันไก่ที่ไหนมันมีพริกนี้ให้นะที่แรกนะส่วนนี้นี่น้ำจิ้ม มีความเต้าเจี้ยวแล้วก็แบบกลมกล่อมอร่อยอยู่แล้ว เยี่ยมนะเรามาชิมขอ ชิมไก่ก่อน ว่าไก่อ่ะเนื้อมันยังไงมันนุ่มหรือมันหนังมันเป็นยังไงนะ หนังมีความเด้ง เนื้อนุ่ม แล้วก็ไม่คาวไก่เลยนะ เฮ้ยดีมากขอลองข้าวขอลองข้าว ข้าวกำลังดีไม่มันเกินแล้วก็ไม่แฉะข้าวเป็นเม็ดดูดิ ข้าวเป็นเม็ดดีมากเลย ถือว่าเยี่ยมเลย ที่สำคัญเอาไปกินตรงไหนก็ได้จ้ะ ในเซ็ตมีนี้ด้วยจ้ะชาฮ่องเต้ ตอนนี้รอฮองเฮาอย่างเดียว ขอเทสก่อน เฮ้ย ชาหอมอ่ะ มีความหวานนิดนึง เฮ้ยกินคู่กับเนี้ยมันตัดเลี่ยนได้ดีเลยนะจะไปใส่น้ำแข็งก็ได้เย็นๆก็ได้หรือจะไปทำแบบร้อนก็ได้นะ <laughs> ใครมีลูกต้องชอบแน่เตรียมเงินนอกจากข้าวมันไก่แล้วเตรียมเหรียญมาหยอดด้วยนะจ๊ะ รับรองว่าสนุกแน่นอนไอ้นี้ทุกอย่างแบบอยู่ในนี้หมดแล้วนะหยอดแต่ว่าต้องหยอดเหรียญเองนะจ๊ะ ไม่มีเหรียญให้นะเตรียมมา ดูดิมีเกมหลายอย่างเลย หรือจะเล่นอันนี้ ได้หมด และที่พีคของพีคก็คือใครมีลูกต้องรู้ว่าการหยอดไข่เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบพีคมากแต่ กดแล้วไม่ชอบเปลี่ยนได้
แต่อย่าเพิ่งแกะ
อย่าเพิ่งแกะ พีคมากจ้ะเรากำลังจะ เรียกลิฟต์ลงมานะจ๊ะสำหรับเล่นสไลเดอร์เท่านั้น รู้สึก กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ ไปจ้ะ เข้าลิฟต์ แบบมาริโอ ให้สนิทก่อน กินเสร็จแล้วก็สั่งกลับบ้านไปอีกจ้ะ เพราะว่ามันอร่อยเหลือเกิน เราลองมาชิมที่ร้านกับสั่งกลับบ้านเหมือนกันหรือเปล่า ดูสิ เดี๋ยวชิมน้ำก่อน น้ำเค็มๆหวานๆหอมๆแบบ นี่ดูไก่ กินกับข้าวนะ นี่นะ พริกนิดนึงพริกนิดนึง นอน อร่อยมาก เนื้อไก่เด้ง คือสั่งกลับบ้านอยากกินที่เนี่ย คุณภาพคือดีเหมือนกัน
ต่างกันแค่ไม่มีเจ็ตสกีให้ดู
แล้ว อร่อยกินกับพริกนี้โคตรเข้าอ่ะ โคตรเข้าจริง ใครยังไม่เคยมาต้องลองนะใครมาไม่ได้มาตรงนี้สั่งผ่าน Robinhood คุณได้คุณภาพแบบนี้ความอร่อยแบบนี้ในราคาเท่านี้179ไปกินข้าวมันไก่เจ้าดังๆนะแพงมากแบบนี้ข้าวมันไก่สิงคโปร์แต่ที่นี่อ่ะคุ้มมาก ถ้ามาที่ร้านได้แนะนำให้มา เพราะดูคุณจะได้แบบ วิวหลักล้านอ่ะ บอกเลยแค่แบบไปเดินเที่ยวถ่ายรูปก็คุ้มแล้วข้าวมันไก่แบบว่า ไม่ถึงร้อย มากันวันนี้แบบพิเศษสุดๆเลยนะครับกับ Exclusive นี่พบกับเจ้าของร้านข้าวมันไก่บานานเลย
สวัสดีค่ะ
นี่เรามาถามก่อนแบบวันนี้มาครั้งแรกประทับใจมาก
ค่ะ
คอนเซปต์ที่แบบทำร้านแบบข้าวมันไก่ได้ขนาดนี้เพราะอะไรอะครับ
จริงๆจุดเริ่มต้นมันเริ่มมาจากลูกชายเขา ไม่เคยทานข้าวมันไก่นะคะแล้วทีนี้เราก็ลองทำแล้วก็ให้เขาทานดู เขาบอกว่าอร่อย แล้วก็ลองให้ไปทานร้านอื่นเขาก็แบบไม่ชอบชอบที่แม่ทำ
ติดใจฝีมือแม่
ใช่ก็เลยลองทำให้หลายๆคนชิมว่าเป็นยังไงแล้วก็ปรับให้ได้ตามที่แบบที่เขาว่าโอเคอะไร
อ๋อ ได้ไปเรียนไหมได้ไปเรียนไหม
ไม่ได้เรียนเลยค่ะทดลองเองเลย
โหสุดยอด เอาจริงจากใจเลยนะคือแบบเมื่อเทียบกับไปกินภัตตาคารแบบที่มันมีข้าวมันไก่แบบเนี้ย
ค่ะ
สบายเลยอะสู้ได้สบายเลย
สู้ได้ไหม
อู้แล้วที่ชนะเลิศก็คือนอกจากข้าวมันไก่แล้วคือบรรยากาศ
บรรยากาศ
สุดยอดอ๋อนี่ออกแบบเองด้วยเหรอ
ภายในบ้านใช่ค่ะชอบอะไรก็เอามาใส่ในบ้าน
ทั้งหมดเลย
ก็เกือบเกินครึ่งอ่ะ
โอ้ สุดยอด
เกินครึ่งค่ะ
ฝากร้านข้าวมันไก่หน่อยครับว่าอยู่ที่ไหนอะไรแบบไหน
ค่ะ ได้ค่ะชื่อข้าวมันไก่บานานนะคะตอนนี้เราขายแค่ในบ้านนะคะยังไม่ได้มีหน้าร้านก็คือถ้าสนใจทานเนี่ยก็จะมี กำลังจะมีเพจเร็วๆนี้ค่ะเพจ Facebook ข้าวมันไก่บานานก็ทักจองกันเข้ามาก่อนเพราะว่าเราเปิดตามจำนวนออเดอร์อะค่ะใช่
อ๋อ ครับ อ๋อตอนนี้แบบรับตามจำนวนออเดอร์อย่างเดียวถ้าจะมาทาน่ที่ร้าน
ใช ถ้ามาทานที่นี่ก็แจ้งได้ว่าทานที่นี่ทาน
อ๋อ
มาทานค่ะหรือว่ารับเป็นกล่องก็แจ้งได้
ครับ อ๋อรับเป็นกล่องนี้สั่งทางไหนครับมีแอปพลิเคชันอะไรให้สั่งได้ไหมครับ
ตอนนี้มีเปิดใน Robinhood ค่ะแต่ว่าจะไม่ได้เปิดถาวรเพราะว่า มันไม่ทัน
อ๋อ
ยังไม่ทัน
เพราะฉะนั้นใครอยากจะทานนะครับต้องรีบนะต้องแย่งชิงกันเลยนะมีจำกัดนะจ๊ะแต่ confirm ว่าอร่อยมาก โอเคครับตอนนี้เราก็ทานอาหาร อิ่มอร่อยเรียบร้อยแล้วนะครับกับข้าวมันไก่บานาน กับวิวหลักล้านแบบนี้ข้าวมันไก่ราคาเพียง79 บาทนะครับ ใครอยากจะแวะมาพัฒนาการ 65 นะแวะกันมาได้นะครับแต่เน้นย้ำว่าโทรมาจองก่อนนะครับถ้าใครอยากมากินที่ร้านเพราะว่าคนเยอะมากกลางวันบอกเลยก็ลองดูดิไม่เยอะได้ไงบรรยากาศแบบเนี้ยกับข้าวมันไก่ราคานี้แล้วก็อร่อยมาก และสำหรับวันนี้เนาะ Eat Art Channel ก็ขอลาไปก่อนนะครับทิ้งไว้กับบรรยากาศข้าวมันไก่บานานแบบนี้เลย
Eat Art Channel.